เคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย truemove จำนวน 6 ตัวด้วยกันเลยนะครับ วันนี้ โอเคครับคำแนะนำก่อนสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิม0บาทนั่นเองเพื่อป้องกันการหักเงินนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอกำลังใจจากเพื่อนคนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
โอเคครับ แล้วก็มาดูตัวแรกเลยนะครับผม โอเค ตัวแรกนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน777ดอกจัน55สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน5กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็5เดือนนะครับ เอ้ย5วันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่2เลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่2นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน2กิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็30วันนะครับผม ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่3เลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่3นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน2กิกนะครับผม ระยะเวลาการใช้ก็30วันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวที่4เลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่4นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน3สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน2กิกนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็7วันนะครับผม โอเคครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่5กันเลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่5นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้นะครับ ก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวน2กิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็30วันนะครับผม โอเคเราไปดูตัวที่6กันเลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่6นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน88สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสเน็ตนี้ครับ ก็จะเป็นการรั่วนะครับผมระยะเวลาการใช้ก็1ปีนะครับผม โอเค ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผม ก็อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับผม เสียงอาจจะไม่ดีมากนะครับผม ก็ตอนนี้ผมไม่ค่อยจะสบายนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ